สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระซุ้มกอครับ วัดไผ่ล้อมครับ หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ ซึ่งหายากมากมากมากครับ ต้องบอกว่า ยากมากมากจริงๆครับ หายากมากจริงๆ นี่ครับ พระพิมพ์อื่นนะ ยังเคยเห็นผ่านตานะ ยังเคยเห็นถึงแบบว่าไม่ได้ครอบครองนะ ถึงจะไม่ได้ครอบครองก็ยังเคยเห็นในตลาด ไปเดินที่ตลาดพระยังเคยเห็นนะ แต่ซุ้มกอเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ หายากยิ่งกว่านะครับ หรือผมไม่เห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ ผมเพิ่งเห็นเนี่ยตั้งแต่ผมมาอยู่เนี่ย 7-8 ปีนะครับ เพิ่งเห็นอยู่3องค์เนี่ย ที่นอกนั้นก็เห็นอยู่แต่ในรูปครับ นี่ครับ นี่ครับ มีความอ่อนช้อยสวยนะ นี่ครับ เป็นโค้ง สวยครับ สวยสวย องค์นี้ก็ยังไม่ค่อยมีหน้ามีตานะครับ มี ที่มีหน้ามีตาชัดสวยๆมีครับ แต่ทุกองค์นะ ทุกองค์ ที่ผมเคย เห็นนะ ไม่ใช่ซุ้มกอนะ อย่างสมเด็จเนี่ยเห็นไหม อันนี้สร้างปีเดียวกันนะครับ ปีเดียวกัน ด้านหลัง จะเป็นลายเห็นไหม รอยเงาเงาตรงนี้ครับแล้ว บริเวณเนี้ย จะเป็นรอยใช้นิ้วมือกด แต่ผมก็ไม่รู้เป็น หลวงพ่อท่านไหนกดนะผมไม่รู้นะ จะบอกว่าหลวงปู่ทิมก็ ไม่แน่ใจนะครับ จะเป็นรอย มือกดนะ พระสร้างพร้อมกันนะครับนี่ สมเด็จกับซุ้มกอเนี่ย แต่วันนี้เราจะมาดู ซุ้มกอครับซุ้มกอ เนื้อก็จะเป็นแบบ มีเศษดำๆนะครับ มีเศษดำๆเนี่ยนะ คล้ายๆแบบ ก้านอะไรสักอย่างนึงอ่ะ มันจะเป็นจุดๆๆๆๆนะครับดำๆเห็นไหมเป็นมวลสารอะไร จะซูมมาให้ดูใกล้ๆ ถ้าชัดนะ โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยนี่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  นี่ครับนี่ครับ นี่นะจุด3จุดเนี่ย ทั้ง ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมด ของเนื้อ ก็จะมีมวลสารจุดๆดำๆนะครับเต็มไปหมดเลย สังเกตง่ายๆครับยุคนั้นอะนี่แหละครับหรือก่อนหน้านั้นอาจจะมีสร้างนะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นไหม ด้านหลังก็จะมีลายรอยลายมือ ต้องเอียงหน่อยนี่ อย่างนี้เห็นชัดอย่างนี้เห็นชัดนี่นะครับ มาดู องค์นี้ก็มีครับ แต่องค์นี้ ลงรักหนามากไม่รู้ว่ารัก อะไรก็นี่แหละหนามากครับขึ้นไข่ขาวเต็มองค์เลยนะ ลักษณะองค์นี้สวยครับ ตัดขอบอ่ะเขาตัดขอบ บางองค์ตัดไม่เท่ากันนะครับบางองค์เล็กก็มีบางองค์ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ครับ ดูสังเกตนี่ครับเห็นไหม บางองค์ตัดเข้าขอบพอดีกับบางองค์ก็ไม่เข้าขอบนะครับตัดเกินออกมานะเนื้อเกินออกมานะครับ นี่ครับลักษณะ บอกไว้เลยหายากครับ นี่ครับ องค์นี้เนื้อสวยมากครับมีเนื้อรอย เนื้อแบบ อัดแม่นะ เนื้อเหมือนขุนแผนอะแตก นี่ครับดูดิ เนี่ยเห็นไหม องค์นี้ติดจมูก ตาก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับ ลักษณะของเนื้อนี่จะมีจุดดำๆนะครับ จุดดำๆ บางองค์นี่ติดเต็มเลยนะครับดำๆน่ะ อย่างสมเด็จนี่นะดู เอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง นะ พระที่ทันหลวงปู่ นี่ครับ เห็นไหมเป็นเม็ดๆบางอันก็เป็นขีดๆ เป็นคล้ายๆก้านอะไรสักอย่าง เขาบดมาไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะตำไม่แหลกหรืออะไร แต่มีความสวยงามครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ที่ ใต้คลิปนะครับ วัดเกาะกอยครับ เอ้ย ไม่ใช่วัดเกาะกอย วัดไผ่ล้อมครับ วัดไผ่ล้อม ขอโทษครับ วัดไผ่ล้อมครับ ราคานี่แบ่งปันครับ แบ่งปัน ความสวยเป็นเหตุครับ สังเกตได้เห็นไหม ความสวยเป็นเหตุนะ นี่ ความสวยเป็นเหตุครับ สังเกตได้ สวยสวย ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เน้นเลย อย่าลืมติดตามครับ ถ้ามีพระอะไรดีๆ พระอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาให้ดูใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ